ข้อนะคะเราไปแล่ที่ภูเก็ตกันมั่งค่ะ จิตอาสาพระราชทาน904จังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็ได้รวมกับไล่ภาคส่วนในจังหวัดภูเก็ตได้รวมกันพัฒนาฟื้นฟูคลองบางใหญ่ค่ะ ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ นายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดภูเก็ตได้นำทีมลงพื้นที่ทำความสะอาดคลองบางใหญ่บริเวณชุมชนต้นโพอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะโดยเป็นการบูรณาการการทำงานรวมกับไล่ภาคส่วนค่ะไม่ว่าอีเป็นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเทศบาลนครภูเก็ตแล้วก็มีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชมรมบางใหญ่รวมไปถึงประชาชนชาวชุมชนริมคลองบางใหญ่ค่ะไปรวมกันดูแลรักษาความสะอาดส่วนสาธารณะขนาดย่อมค่ะแล้วก็มีการลงเรือคายักนะคะพายเรือไปเก็บขี้ยาในคลองกันโดยกิจกรรมครั้งนี้ค่ะนอกจากจะเป็นการรวมกันรักษาแล้วก็ห่วงแหนในทรัพยากรของบ้านเกิดแล้วก็ยังเป็นโอกาสที่ว่าให้เยาวชนเนี่ยได้ซึมซับการทำงานเพื่อสังคมด้วยจิตสาธารณะโดยมีจิตอาสาพระราชทาน904เป็นต้นแบบนั่นเองค่ะ
ครับชุมชนต้นโพนะครับถือเป็นอีกพื้นที่ริมคลองบางใหญ่ที่ผ่านมาชาวบ้าน ชุมชนริมคลองบางใหญ่นะครับก็ได้รวมกันเก็บขยะรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อปรับสภาพน้ำหนาวเสียให้ค่อยๆฟื้นตัว นอกจากนี้นะครับทางจังหวัดและก็ทุกภาคส่วนก็ได้สนับสนุนนะครับให้กิจกรรม ฟื้นฟูพัฒนาคลองบางใหญ่ของจังหวัดภูเก็ตทำให้มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นน้ำ ที่อำเภอกะทูจนถึงปลายน้ำที่ปลายแหลมสะพานหินนั่นเองครับ
ค่ะอันนี้ก็ต้องช่วยกันแล้วนะอย่าทุ่มจะได้ไม่ต้องเที่ยวมาเก็บพันนี้เนี่ยค่ะช่วยกันตั้งแต่ต้นทางกันเลยค่ะ
ครับ